พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่า เรื่องนี้มันเดือดจนต้องรีบรายงานแบบด่วนจี๋ เพราะมันไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่คือจุดแตกหักของโครงการยักษ์ที่กัมพูชาหวังจะใช้พลิกชะตาประเทศทั้งใบ โอ้โห พูดแล้วก็ยังขนลุก เพราะข่าวที่หลุดออกมาในช่วงสัปดาห์นี้ มันแรงจนสะเทือนทั้งวงการภูมิรัฐศาสตร์ ภาพใหญ่ระดับภูมิภาคกำลังจะเปลี่ยน และคนที่เห็นก่อนใครอาจเป็นจีนเอง ที่เดินหมากคำนวณแบบเฉียบขาดจนโลกต้องตั้งคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับคลองฟูนันเตโช เรื่องมันเริ่มจากกระแสข่าวที่ว่าจีนส่อแววถอนตัว หรืออย่างน้อยลดบทบาทการลงทุนลงเหลือเลยถึงครึ่งของโครงการทั้งหมด เอ้า โอ้โห อะไรมันจะหักแบบฟ้าผ่าได้ขนาดนั้น หลังจากที่โปรเจกต์นี้ถูกโปรโมทเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ใหม่ เชื่อมพื้นที่ภายในกัมพูชาออกสู่ทะเลลึกโดยไม่ต้องง้อเวียดนาม แต่แล้วอยู่ดีๆ จีนกลับประเมินว่าไม่คุ้ม นี่แหละคือจุดตึงของเกมที่หลายคนไม่เคยคิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ เพราะจีนเองก็ไม่ใช่รายใหม่ในภูมิภาคนี้ เขารู้ทุกเม็ด เขามองทุกช่องทาง เขาเห็นทุกความเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่ทุ่มแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง จุดนี้แหละที่มันทำให้สถานการณ์มันขึ้นไปอีกระดับ เพราะเมื่อจีนถอยแบบนี้ มันสะท้อนว่าสัญญาณสีแดงมันเริ่มกระพริบแล้วจริงๆ โอ้โห นี่มันไม่ได้เป็นแค่การลดเงิน มันคือการส่งสัญญาณว่าเราไม่ไหวกับความเสี่ยงนี้แล้วนะ ซึ่งคำถามใหญ่ก็ตามมาทันทีว่า สรุปแล้วโครงการมันแย่กว่าที่คิดไว้ หรือมีความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ที่จีนไม่อาจแบกรับต่อ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยลองคิดดูสิ ถ้าโครงการนี้ดีจริง จีนคงทุ่มหมดหน้าตักไปแล้ว แต่นี่กลับเดินช้าลง ถอยห่างลง และลดทุนอย่างเห็นได้ชัด มันสะท้อนบางอย่างที่ลึกมากกว่าเหตุผลทางตัวเลขธรรมดาแน่นอน อีกมุมหนึ่งที่คนในวงการกำลังฮือฮาก็คือ จีนอาจรู้ล่วงหน้าว่าทางออกทะเลมันไม่เวิร์ก เพราะถ้าไม่มีปลายทางที่เชื่อมได้จริง ไม่มีเรือใหญ่เข้าออกได้สะดวก คลองจะเหลือค่าอะไร นี่ไงล่ะ จุดที่ทำให้นักวิเคราะห์เริ่มโยงเข้ากับการเคลื่อนไหวของเวียดนาม ที่ไปถมทะเลและสร้างถนนเชื่อมฟูกัว ระยะทางยาวร่วม 47 กิโลเมตร หลายฝ่ายมองว่านี่คือกำแพงปิดทางธรรมชาติ ที่อาจทำให้โครงการฟูนันเตโชหมดประโยชน์ตั้งแต่ยังไม่ทันวิ่งจริงจัง ลองคิดภาพตามนะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ถ้าทางออกทะเลโดนปิดหรือจำกัด เรือสินค้าขนาดใหญ่เข้าไม่ถึง แล้วจีนจะยอมทุ่มเงินอีกพันล้านดอลลาร์ไปเพื่ออะไรล่ะ นี่คือเหตุผลที่ฟังแล้วมันมีน้ำหนักสุดๆ และยิ่งทำให้คำถามใหญ่ดังขึ้นเรื่อยๆ ว่า จีนกำลังชิ่งเพราะคำนวณไว้แล้วว่าผลตอบแทนมันไม่คุ้ม หรือจีนกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้กัมพูชารู้ว่าต้องคิดใหม่ทั้งหมดยกแผง และต้องพูดกันตรงๆ โอ้โห ตอนนี้ในวงการเขาซุบซิบกันอย่างมากว่า ความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับกัมพูชากำลังอยู่ในจุดประเมินใหม่ ไม่ได้แตกไม่ได้ทะเลาะ แต่จีนอาจกำลังปรับท่าทีให้รอบคอบขึ้น เพราะถ้าโครงการนี้ไปต่อแบบไร้อนาคต จีนเองก็เสียทั้งเงิน และภาพลักษณ์มหาอำนาจที่ต้องคำนวณทุกก้าว ตอนนี้สิ่งที่เห็นชัดคือ อะไรสักอย่างกำลังไม่ปกติ และนี่คือจุดเริ่มต้นของพายุใหญ่ที่เรากำลังจะเล่าต่อในตอนต่อไป เพราะการถอยของจีนคือแค่ฉากแรกเท่านั้น ยังมีอีกหลายชั้นที่กำลังจะเปิดโปงออกมาแบบเข้มข้นสุดๆ โอ้โห ขอบอกเลยว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่โครงการขุดคลอง แต่มันคือสงครามเงียบของภูมิรัฐศาสตร์ และจีนอาจเป็น
ขอยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า งานเข้ากัมพูชาเต็มๆ เพราะเมื่อจีนเริ่มถอย กัมพูชาก็ไม่มีเวลามานั่งลังเล ต้องลุกขึ้นมาลุยเองแบบจำใจสุดๆ โอ้โห มันเป็นภาพที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วชนิดไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า เพราะรัฐบาลกัมพูชาตัดสินใจบรรจุเงินกู้เกือบ 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เข้าไปในงบประมาณปี 2026 เพื่อเดินหน้าขุดคลองฟูนันเตโชด้วยตัวเอง โอ้โห ได้ยินตัวเลขแล้วเหมือนน้อย แต่เอาจริง มันคือสัญญาณแรงมากว่ากัมพูชาไม่มีทางเลือกอื่น เพราะโครงการใหญ่ระดับนี้ ถ้าจีนไม่อุ้ม การหาพันธมิตรใหม่แทบเป็นไปไม่ได้ในเวลาอันสั้น เลยต้องดันงบตัวเองลงไปก่อน แม้จะรู้ดีว่าเงินเท่านี้มันได้แค่เริ่มขุด ไม่ได้ผลักโครงการให้จบหรือแม้แต่ยืนได้ด้วยซ้ำ เอ้า แบบนี้จะไม่เรียกว่ากัดฟันสู้ก็ไม่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีนี้ต้องเปิดใจพูดกันตรงๆเลยว่า เศรษฐกิจของกัมพูชาไม่ได้แข็งแรงพอจะอุ้มโครงการระดับหลายพันล้านดอลลาร์ได้แบบสบายๆ งบประมาณปีเดียวก็แทบจะต้องเขย่งเอา ก็ไม่น่าแปลกว่าทำไมคนในประเทศถึงเริ่มเสียงแตก บางฝ่ายมองว่าลงทุนต่อเพื่อไม่เสียหน้า แต่บางฝ่ายก็มองว่านี่มันหลุมดำการคลังชัดๆ โอ้โห ฟังแล้วก็ต้องบอกว่ากดดันกันทั้งระบบจริงๆ เพราะอย่าลืมนะว่า คลองฟูนันเตโชไม่ใช่ขุดแล้วจบ แต่มันต้องมีค่าบำรุงรักษา การจัดการน้ำ การสร้างระบบควบคุมการเดินเรือ การสร้างโครงสร้างเพิ่มเติมอีกเพียบ พูดง่ายๆ คือมันไม่ใช่ใช้เงินเยอะตอนแรก แต่ใช้เงินไม่หยุดแบบต่อเนื่องอีกหลายสิบปี แล้วกัมพูชาจะเอาเงินจากไหน ตรงนี้แหละที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามกันแบบดังๆ จนกลบเสียงโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลไปหมดแล้ว โอ้โห พอจีนเริ่มถอย ภาระทั้งหมดมันก็เทลงมาที่กัมพูชาทันทีแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนในวงการบอกกันตรงๆเลยว่า ถ้าจีนไม่กลับมาช่วย หรือหาพันธมิตรใหม่ไม่ได้ โครงการนี้มีโอกาสค้างกลางทางสูงมาก และเมื่อโครงการค้างกลางทาง ประเทศก็จะเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา และที่หนักสุดคือ เสียเครดิตในสายตานานาชาติ เพราะโครงการนี้ประกาศไปทั่วโลกว่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเส้นทางการค้า แต่ตอนนี้ โอ้โห มันกลับกลายเป็นคำถามว่าจะเดินต่อได้ไหม มากกว่าถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ การเมืองภายในกัมพูชาเอง เพราะรัฐบาลใหม่ของฮุนมาเน็ตก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าจะบริหารประเทศได้อย่างมั่นคง การปล่อยให้โครงการใหญ่สะดุดตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำจริงจัง จะกระทบภาพลักษณ์อย่างแรง ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองก็พร้อมจะขยายประเด็นนี้ให้ใหญ่ขึ้นเป็นอีกเท่าตัว นี่แหละที่ทำให้กัมพูชาต้องกัดฟันยอมควักงบมาลุย แม้จะรู้ว่าเสี่ยงสุดๆ โอ้โห เอาตรงๆนะ มันเหมือนกำลังเล่นเกมเดิมพันที่ใช้ประเทศทั้งใบเป็นเดิมพัน ต่อให้รู้ว่าอาจไม่คุ้ม ก็ยังต้องเดินหน้าต่อเพราะถอยไม่ได้แล้ว และที่น่าคิดหนักที่สุดคือ ถ้าทางออกทะเลโดนเวียดนามบีบตายจริงๆ ต่อให้กัมพูชาขุดคลองเองจนเสร็จ ก็อาจไร้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจอยู่ดี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่า ตอนนี้กัมพูชากำ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวแปรที่โหดที่สุดของเรื่องคลองฟูนันเตโช ไม่ใช่จีน ไม่ใช่เขมร แต่มันคือเวียดนามที่เดินเกมแบบดุดัน หนักแน่น และคมกริบ ชนิดที่ทั้งภูมิภาคต้องสะดุ้ง เพราะสิ่งที่เวียดนามทำไม่ได้แค่สร้างถนน ไม่ได้แค่ถมทะเล แต่มันคือการปิดทางออกทะเลของกัมพูชาแบบกลายๆ ชนิดที่โอ้โห ใครเห็นก็ต้องร้องว่า นี่มันเกมสกัดคู่แข่งเต็มรูปแบบ ขอเล่าแบบด่วนจี๋นะ เพราะเรื่องนี้มันร้อนจนถือไม่อยู่แล้ว เริ่มจากการที่เวียดนามสร้างถนนเชื่อมเกาะฟูก๊วกด้วยการถมทะเลยาวกว่า 40 กิโลเมตรเข้าไป โอ้โห ยาวเป็นบ้าเป็นหลัง แถมอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์พอดี ราวกับตั้งใจวางหมากไว้ล่วงหน้า เป๊ะขนาดนี้มันบอกชัดเลยว่า เวียดนามไม่ได้ทำเพื่อความสะดวกสบายเฉยๆ แต่ทำเพื่อคุมประตูทะเลแบบเนียนๆ เหมือนล็อกคอคู่แข่งไว้ไม่ดิ้นหลุด พ่อแม่พี่น้องชาวไทยลองคิดภาพตามนะ เอาเรือสินค้าขนาดใหญ่เข้าออกต้องผ่านปากอ่าวบริเวณฟูก๊วก ถ้าทะเลแถวนั้นถูกถมจนช่องแคบแคบลง ระดับน้ำเปลี่ยน กระแสน้ำเปลี่ยน ตะกอนดันเพิ่ม เรือใหญ่จะเข้าออกง่ายไหมล่ะ โอ้โห ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็รู้คำตอบชัดๆเห็นว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ คือไม่ใช่แค่กระทบ แต่ถึงขั้นทำคลองไร้ประโยชน์ตั้งแต่ยังไม่เกิดกันเลยทีเดียว และนี่แหละคือสิ่งที่จีนอาจจะเห็นก่อนใคร จึงเริ่มชักเท้าถอย กรรณิกาวงในเขาพูดกันตรงๆเลยว่า เวียดนามรู้มาตลอด ว่าถ้ากัมพูชามีทางออกทะเลเป็นของตัวเอง โดยไม่ต้องผ่านเวียดนาม มันคือการลดอำนาจต่อรองของเวียดนามในภูมิภาคทันที และเวียดนามจะยอมเหรอ ไม่มีทางอยู่แล้ว โอ้โห นี่มันคือเกมบีบแบบสากะแดง ที่ทำกันมานานในรัฐศาสตร์ชักกะยัน แค่เปลี่ยนฉากใหม่ให้เข้ากับสนามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นเอง ทีนี้มาดูแรงกระแทกที่กลับไปหากัมพูชาบ้าง โหโห เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าทางออกทะเลของคลองมันตัน หรือเข้าออกยากเสียจนไม่คุ้มที่จะใช้ เรือขนส่งจะไม่เข้ามา นักลงทุนจะไม่สนใจ แล้วจีนเองก็จะบอกว่าไม่เห็นประโยชน์ และแบบนี้กัมพูชาจะเอาอะไรไปต่อรองในภูมิภาค กลายเป็นว่าคลองยักษ์ที่หวังจะสร้างอนาคต กลับโดนเวียดนามปิดเกมตั้งแต่ยังไม่ทันขุดเสร็จด้วยซ้ำไป มีนักวิเคราะห์หลายคนพูดตรงกันว่า การถมทะเลเชื่อมฟูก๊วกของเวียดนาม เปรียบเหมือนกำแพงเบอร์ลินทางทะเลที่สร้างขึ้นเพื่อจำกัดเส้นทางเดินเรือของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกัมพูชา ยิ่งถ้าใครสังเกตแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ จะรู้ทันทีว่า จุดนี้คือ choke point แบบเต็มๆ ใครคุมได้ คนนั้นคุมอนาคตการค้าในอ่าวไทยส่วนหนึ่งไปเลย โอ้โห มันใหญ่กว่าที่คนทั่วไปเห็นเยอะมาก และที่มันแรงไม่แพ้กันคือ เวียดนามทำเรื่องนี้แบบเนียนระดับยอดฝีมือ ใช้เหตุผลพัฒนาเศรษฐกิจการคมนาคมการท่องเที่ยวมาบังหน้า แต่ผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์กลับสะเทือนหนักชนิดที่ทำให้จีนยังต้องกุมขมับ เพราะถ้าเวียดนามคุมทางออกทะเลได้ จีนก็หมดโอกาสใช้กัมพูชาเป็นทางลัดทางทะเลทางหนึ่งไปโดยปริยาย โอ้โห มันคือหมากที่วางมาแบบกินรอบวงทั้งจีนและกัมพูชาในทีเดียวกัน นี่แหละคือทำให้คนในวงการบอกว่า เวียดนามคือผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดในซีรีส์
ป้อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เรามาสรุปความพินาศตอนที่ภาพใหญ่ทุกชิ้นมันประกอบร่างกันจนเห็นชัดว่า คลองฟูนันเตโชไม่ได้เจอแค่อุปสรรค แต่มันกำลังเจอวิกฤตระดับโครงสร้างที่พร้อมพังทั้งระบบแบบรวดเดียวจบ เอ้า โอ้โห ฟังแล้วใจหายแทนเขมรจริงๆ เพราะทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่เล่นกันอย่างเงียบ ดุ และไม่มีใครปรานีใครทั้งนั้น เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยนะ จีนถอย เวียดนามบีบ เขมรลุยเองแบบไม่มีแรงหนุน โอ้โห แค่ฟังสามประโยคนี้ ก็รู้แล้วว่ามันไม่รอดแน่ๆ แต่เดี๋ยวเราต้องลงดีเทลกันแบบชัดๆ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่านี่มันไม่ใช่โครงการที่ติดปัญหา แต่มันคือโครงการที่ถูกล็อกหัวท้ายไปทั้งสองฝั่ง จนแทบไม่เหลือโอกาสรอดแบบสมบูรณ์ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยลองดูทีละด้านนะ 1. จีนถอย โอ้โห จุดนี้คือจุดช็อกของเกม เพราะจีนคือรายเดียวที่มีเงิน ความพร้อม และแรงจูงใจทางยุทธศาสตร์ พอจะทำโครงการนี้ให้มันเดิน แต่นี่จีนกลับประเมินใหม่ว่าความเสี่ยงมันเยอะเกินไป ประโยชน์มันไม่ชัด แบบนี้มันไม่ใช่แค่ลดเงิน แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าเรามองไม่เห็นอนาคตของคลองนี้อีกต่อไป และถ้าจีนไม่เห็น เขมรจะเห็นได้ยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย 2. เวียดนามบีบ อันนี้คือจุดที่แรงที่สุด เพราะเวียดนามไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้ออกมาคัดค้าน ไม่ได้ออกมาชนตรงๆ แต่ใช้การถมทะเล สร้างถนนเชื่อมฟูก๊วกเป็นฉากหน้า และปิดทางออกทะเลแบบเนียนกริบ เหมือนใช้มือข้างหนึ่งจับช้อนข้าว แต่ใช้มืออีกข้างกดหัวคู่แข่งลงน้ำโดยไม่มีใครรู้ตัว ทีนี้ถามจริง ถ้าทางออกทะเลมันตัน เรือใหญ่เข้าไม่ได้ คลองจะมีค่าอะไร โอ้โห มันเจ็บแบบแทงตรงกลางอกเลยทีเดียว 3. เขมรลุยเอง ทั้งที่รู้ว่าไหวไหมก็ยังตอบไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เจ็บสุดๆ เพราะกัมพูชาต้องควักงบตัวเองมาเริ่ม ทั้งที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นเต็มที่ รายได้รัฐก็ไม่พอ ภาระโครงสร้างพื้นฐานก็ล้นมือ แต่ก็ยังต้องลุย เพราะหยุดไม่ได้ ถ้าหยุดคือเสียหน้า ถ้าถอยคือโดนชี้หน้าว่าคุยเกินจริง เอ้า ใครอยู่จุดนี้ก็เครียด โอ้โห มันเป็นภาวะที่บอกได้เลยว่าจำใจเดินต่อเพราะหยุดไม่ได้ แล้วพอสามปัจจัยนี้มันมาชนกันปางใหญ่ ผลลัพธ์มันคืออะไร พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่มันคือวงจรสมบูรณ์ของวิกฤตแบบคลาสสิกเลยนะ โครงการใหญ่ที่มีเป้าหมายจะเป็นเส้นเลือดใหม่ของชาติ กลายเป็นหลุมดำดูดงบประมาณ กลายเป็นภาระทางการเมือง และอาจกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความผิดพลาดเชิงยุทธศาสตร์ที่ติดตัวกัมพูชาไปอีกหลายสิบปี นักวิเคราะห์หลายคนยังพูดตรงกันว่า ถ้าคลองนี้ล่มจริง ๆ กัมพูชาจะเสีย 3 อย่างพร้อมกัน คือเสียเงิน เสียเวลา และเสียเครดิต แบบโอ้โห ไม่มีอะไรเจ็บไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะเครดิตนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวทีโลก นักลงทุนเขาไม่ได้กลัวความเสี่ยง แต่เขากลัวประเทศที่วางแผนไม่แม่น และเดินหมากผิดตำแหน่ง ทีนี้มาดูจีน ยิ่งฟังแล้วต้องบอกว่าโอ้โห จีนมันคิดก่อนเราไปห้าก้าวแล้ว จีนเห็นปัญหาเรื่องเวียดนามก่อน เห็นความไม่คุ้มก่อน เห็นความไม่แน่นอนก่อน แล้วก็ย้ายตัวออกมาเงียบๆๆ แบบไม่เสียหน้า คือถ้าคลองนี่เจ๊ง จีนก็ไม่เสียอะไรมากเพราะถอยตั้งแต่ต้น แต่ใครที่เจ็บสุด ก็เขมรนี่แหละ โอ้โห เจ็บแบบเต็มๆ ส่วนเวียดนามไม่ต้องพูดเยอะเลย เขาเดินเกมนี้แบบปิดจ็อบสวยๆ ไม่มีเสียง ไม่มีประกาศ ไม่มีวุ่นวาย แต่ผลกระทบคือเปลี่ยนชะตาโครงการทั้งโครงการได้ในทีเดียว ยิ่งคิดยิ่งโอ้โห นี่มันหมากระดับปรมาจารย์จริงๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือพายุที่เกิดจากสามแรงเข้าชนกัน และไม่มีใครยอมลดแรงใครทั้งนั้น คลองฟูนันเตโชที่หวังจะเป็นทางรอด กลับถูกกดลงจนกลายเป็นภาระมหาศาล ส่วนกัมพูชาก็ต้องลุยต่อทั้งที่รู้ว่าทางข้างหน้ามันขรุขระแบบสุดๆ นี่แหละคือภาพรวมของเรื่องทั้งหมด มันคือเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าในโลกภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีใครช่วยใครฟรี ไม่มีโครงการไหนเกิดขึ้นโดยไร้เงื่อนไข และไม่มีประเทศไหนเดินหมากแบบไม่คิดเผื่อผลลัพธ์ล่วงหน้า ทุกอย่างคือเกม และคลองนี้คือกระดานที่กัมพูชาอาจจะวางหมากพลาดตั้งแต่ตาแรกแล้ว โอ้โห เดือดจนต้องปิดแบบจับเก้าอี้ไว้แน่นๆ เพราะหลังจากนี้เกมจะยิ่งซับซ้อนขึ้นอีก และภูมิภาคของเราจะเห็นแรงกระเพื่อมจากเรื่องนี้ไปอีกยาวนานแน่นอน